สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอธาตุกายสิทธิ์จากเหล็กธรรมชาติ ที่เป็นวัตถุมงคลที่มีความสวยงามและมีความขลังในตนเอง แม้ไม่ต้องปลุกเสก นั่นก็คือไหลน้ำพี้จากจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองครับ ไหลน้ำพี้คือการเผาเหล็กน้ำพี้ด้วยก๊าซความร้อนสูงมากกว่า 1,000 องศาซึ่งก้อนแร่นั้นจะถูกหลอมละลายรวมตัวกันเป็นไหลน้ำ เมื่อมีปริมาณมากแล้วก็จะไหลออกมาเป็นก้อนสีดำ สีเขียว หรือสีขาว หรือว่าสีฟ้าปนมาบ้าง ซึ่งก็จะมีก้อนฟองอากาศอยู่ภายใน จึงเรียกว่าไหลน้ำพี้ ซึ่งเป็นตระกูลเดียวกับเหล็กไหล ไหลน้ำพี้นั้นเป็นก้อนแร่ศักดิ์สิทธิ์โดยที่ไม่ต้องปลุกเสกก็มีอิทธิฤทธิ์ในตัวซึ่งแร่ชนิดนี้พบได้เฉพาะบ้านน้ำพี้ ตำบลน้ำพี้ จังหวัดอุตรดิตถ์เท่านั้นครับ ซึ่งตามหลักวิทยาศาสตร์นั้นจะประกอบไปด้วยแร่ควอตซ์หรือว่าซิลิก้า และเซอร์เพนทีนเป็นหลัก ซึ่งมีอายุมากกว่า 1,000 ล้านปี และอยู่ใต้ผิวโลกมากกว่า 100 องศา ซึ่งในอดีตนั้นนะครับ เหล็กน้ำพีนี้จะถูกนำมาตีเป็นดาบเพื่อใช้เป็นอาวุธในการปกป้องบ้านเมือง ซึ่งอิทธิฤทธิ์และความศักดิ์สิทธิ์ของไหลน้ำพีนั้นคือ ถ้าหากสักการะบูชาดี และหมั่นตั้งใจอธิษฐาน ก็จะเกิดความเจริญก้าวหน้าในชีวิต อีกทั้งยังคุ้มครองปกป้องรักษา ตั้งอยู่ในศีลหมั่นปฏิบัติธรรมอย่างแรงกล้า และสะสมบารมีอย่างสม่ำเสมอแล้ว ไหลน้ำพีนั้นจะช่วยล้างอาถรรพ์อันเกิดจากคุณไสยมนต์ดำ ลมเพลมพัด ป้องกันภูตผีปีศาจหรือว่าเดรัจฉานวิชาได้อีกด้วย นอกจากนั้นครับยังมีคุณวิเศษด้านแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี เมตตามหานิยมและค้าขายร่ำรวย เสริมบารมีในการทำมาค้าขาย ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องปลุกเสกก็มีอิทธิฤทธิ์และอำนาจในตัวครับ นอกจากนั้นไหลน้ำพี้ยังสามารถนำมาดัดแปลงเป็นเครื่องประดับ หรือว่าบูชาบนหิ้งไว้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อไหลน้ำพี้จากจังหวัดอุตรดิตถ์ของร้านเรา ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมและอ่านรายละเอียดได้ครับ และถ้าหากว่าท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะพูดคุยปรึกษากับเรา ก็สามารถที่จะติดต่อเราผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายให้ท่านได้เลือกสรรนะครับ และก่อนจะจากกันไปครับ ก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สินค้าของขลังมงคลของเรา และก็อย่าลืมครับ ติดตามกันในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ